หนูอดทนหน่อยนะลูก แม่กำลังพยายามหาค่าเทอมลูกอยู่นะ นี่ถ้าพ่อของลูกยังมีชีวิตอยู่ ลูกคงได้ไปโรงเรียนพร้อมเพื่อนๆแล้วสินะ พ่อของลูกจากเราไปแล้ว โควิดบ้านี่ยังมาทำให้แม่โดนลดเงินเดือนอีก เราจึงไม่มีเงินพอค่าเทอมลูก แม่จะหาอะไรไปขายให้ได้เงินเพิ่มดีนะ อะไรเนี่ย นี่กรมธรรม์ประกันชีวิตพ่อของลูกนี่ แอบทำประกันไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่บอกใครล่ะ แม่ไม่รู้เลย เอ และเราเพิ่งรู้ว่าเขาทำประกันไว้อย่างนี้ บริษัทจะจ่ายเงินเอาประกันให้เราไหมนะ คุณคะ ดิฉันเป็นภรรยาของผู้เอาประกันที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาทำประกันชีวิตเอาไว้ให้ เพิ่งมาเห็นกรมธรรม์เมื่อวานนี้เอง บริษัทจะจ่ายค่าเอาประกันให้ดิฉันกับลูกได้ไหมคะ
ได้สิครับ บริษัทก็รอคุณพี่และลูกมารับเงินก้อนนี้อยู่ เพราะบริษัทเองก็ไม่รู้ว่าสามีพี่เขาเสียชีวิตไปแล้วเหมือนกัน ไม่เห็นมีใครแจ้งเลย
ลูกจ๊ะ เราไปโรงเรียนกัน เรียนหนังสือต่อกันได้แล้วนะ มามะ ให้แม่ชื่นใจหน่อย ที่เรากลับมามีวันนี้อีกครั้ง ต้องขอบคุณคุณพ่อของลูกนะ ที่แม้จากไปแล้ว ก็ยังมีเงินในกรมธรรม์ประกันชีวิตช่วยเรายามขัดสนได้ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนประกันชีวิต สร้างความเชื่อมั่นให้ธุรกิจ คุ้มครองสิทธิผู้เอาประกัน